มีเสียงทุกคนเขามีควันออกมาโอ้ยแม่ระวังร้อนอย่าจับ เขามีควันออกมาอย่างนี้
ความร้อนเกิดขึ้นแล้ว
Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck, just want your love.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Welcome to Afternoon Me นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ นั่นก็คือคุณแม่ของดิฉันเอง แนะนำตัวหน่อยค่ะ แม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่อ้อยค่ะ
<laughs> แม่นะคะเป็นแม่ของนุ่นเองแม่แท้ๆ อันนี้อย่างที่ทุกคนเห็น เราจะมารีวิวถ้วยร้อนของพิมรี่พายกันค่ะ ซึ่งมีด้วยกัน3รสชาตินี่ มีรสอะไรบ้างนะแม่ มีนี้เป็นอุด้งหมู
หมูสับ
แล้วก็มีอันนี้เป็นหม่าล่าหม้อไฟค่ะ
โอ้ถ้าจะแซ่บค่ะ
แซ่บเลย แล้วอันนี้เป็นก๋วยจั๊บญวน ซึ่งก็จะเป็นหมูเหมือนกัน ถ้วยร้อนก็คือไม่ต้องใช้น้ำร้อน เราจะมาลองดูกันแม่อยากเอารสชาติไหนก่อน
เอาก๋วยจั๊บก็ได้
มาลองก๋วยจั๊บก่อนเลยนะคะ นี่อันนี้คือหน้าตา ให้เพื่อนๆดูก่อน ชึบ
วิธีทำง่ายมาก แค่มีน้ำ1 ขวด
ก็จะแกะออกมานะคะ หน้าตาแบบนี้ เอาคุณน้องหลบไป ข้างในมีอะไรบ้างอ๋อเขาจะเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บอย่างนี้นะ
ไกลด้วยออกมา
แล้วก็มีเครื่องปรุงมีพริกค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเหมือนผักค่ะทุกคน
อบแห้ง
แล้วก็เป็นหอมเจียว
กระเทียม
นี่คืออะไรก็ไม่รู้ นี่จะเป็นผงเครื่องปรุงค่ะ แล้วเปิดออกมาข้างล่างเขาจะมีนี่เป็นช้อนส้อมให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็จะเป็น ถุงทำความร้อนค่ะ เรามาเริ่มจากการที่
ตรงนี้เป็นไกลมา
เดี๋ยวแม่แกะ ใส่ แม่แกะเครื่องปรุงใส่ตรงนี้ก่อน
เส้นก่อนนะอันดับแรกเส้นนะคะ
โอเค มา นี่ก็คืออ่านแล้วก็ทำให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะ
ต่อไป
นี่เป็นถุงนะคะ ก็แกะออกจากห่อพลาสติกก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยอย่างนี้
นี่เทออกมาก็จะเหมือน
เหมือนเต้าหู้อะไรสักอย่าง
แล้วเราก็ใส่ ผักให้แห้งๆ
อันนี้น่าจะเป็นซองเครื่องปรุง
ใส่ทุกอย่างที่เขาให้มา
ถ้าแกะอย่างไร โอเค ใช่เป็นผงเครื่องปรุงจริงด้วย ที่จะใส่ที่หลัง
พริกเอาไว้ที่หลังแล้วกันเนาะว่าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย กระเทียมเจียวก็ที่หลัง
แล้วก็ เขาจะให้เราใส่น้ำลงไปในนี้ก่อนแม่
มันจะมี
อ๋อนี่เขามีวิธีการอยู่ข้างหลัง ฉีกออกมาติดแล้วนำไปใส่ในถ้วยอ๋อให้พอดีกับถุงเขาบอกว่าให้ใส่น้ำพอดีกับถุงใส่น้ำในนี้
ข้างใน
ใช่ใส่ลงไปเลยเทเลยก็ได้ไหม อีกสัก
มัน3 ฝา
แล้วอันนี้ใส่เขาบอกให้ใส่ให้พอดีกับถุงไง พอ โอเค แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ฮึบเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีค่ะ
ที่หนึ่ง
ไปตรงนี้ต่อไปเอาอะไรดีแม่อุด้งไหมอุด้ง อุด้งหมูสับ นี่นะคะอุด้งหมูสับนี่นะ หุยมีเสียงทุกคนเขามีควันออกมาโอ้ยแม่ระวังร้อนอย่าจับ เขามีควันออกมาอย่างนี้
ความร้อนเกิดขึ้นแล้ว
ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมคือแบบ ไอพุ่งขึ้นมาเลย อ่ะ อันต่อไปเป็นหมูสับเราขอขยับน้องก่อนน้องร้อนนะน้องร้อนนะเดี๋ยวนี้ค่ะ ก่อน โอเค
เหมือนกันแต่เส้นอุด้ง
อันนี้เป็นเส้นอุด้งเหรอ อ๋อเพราะเขาเป็นเมนูอุด้งเนาะ
นี่ก็คงจะเป็นน้ำปรุง
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้เป็นแบบสาหร่ายอ่ะทุกคนเหมือนสาหร่ายเลยสาหร่ายแล้วก็เป็นผักแห้งมา เหมือนกันค่ะได้นี้มา
เอาไว้นี่เลยดีกว่า
แต่เราแกะนะ
ไม่เห็นนะ
ว้าว กลิ่นหมูแบบอันนี้เหมือนเป็นซอสอะทุกคน และกลิ่นหมูคือหมูเลยอะ
นี่ถ้าจะเส้นเหนียวมากขนาดในถุงไม่ยอมออก
แต่เส้นเขาดูจริงจังนะ ว้าวมาอันแม่ใส่นี่
ไปปรุงรส
ก็ เป็นผัก
เนี่ยก็จะแบบประมาณเหนียวๆหน่อย
อ๋อ ร้านนี้ล่ะมันก็เป็นผงเหมือนกัน
โอ้กลิ่นมาแล้วยังไม่ได้ใส่น้ำเลยเนี่ย
กลิ่นหมูคือแบบ
กลิ่นของความอร่อย
เหมือนกันไหม ก็คือเหมือนกันแหละ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างรวมลงไป นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ซองหนึ่ง ซองนี้คืออันนี้เป็นผงค่ะ
ปรุงรสนะ
เราใส่ให้หมดเลยนะโอ้ เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทุกคนตอนเขารวมตัวกันอยู่ตอนนี้นะคะ เราจะใส่น้ำนี้ก่อน กะกะลงไปเลยก็ได้แม่ ว้าว
เพื่อความสวยงาม
พอไหม
เอาไหม
อีกนิดนึงไหม โอเคอันนี้ใส่ ไว้ พอ
โอเคโอเครีบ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  นับ
เชฟอ่ะ อันสุดท้ายค่ะ อันนี้คืออุด้งหมูผ่านไปแล้วแล้วสุดท้ายก็คือหม่าล่าหม้อไฟทุกคน นี้อ่ะเราขยับน้องคนนี้ไว้ข้างๆอ่ะ อันนี้ เห็นเขาบอกว่าเป็น เนื้อนะทุกคนไม่ใช่หมู เส้นหนึบอ๋อเขาเขียนว่าเป็นใบสบายนางค่ะ เป็นสบายนางไม่ใช่เป็นเนื้อวัวนะ แต่สบายนางก็คือเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของวัวอยู่ดี
มาแล้วความร้อน ความร้อนพุ่ง
เดี๋ยวเราจะลืม โอเคอ่ะหม่าล่าของเรานะคะ มีอะไรบ้างแม่
เหมือนกันเลย
อ๋อนี่เขาเป็นเส้นแบบ เราอะชอบกินเส้นนี้มากเลยอะเวลาไปกินหม่าล่า มาก โอ้ ดู เครื่องแกงหม่าล่าสิคะ
เอามารีวิวก่อน
อันไหนเป็นสบายนางอะ
ใส่แล้วนะ
เส้นก่อนนะคะอันนี้คือ เราไม่รู้ว่านี่คืออะไรทุกคน กลิ่นเขามีความแบบถั่วๆอย่างเงี้ยไม่รู้แม่ลองดู เดาไม่ออกไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่ต้องเดา
อันนั้นน่าจะสบายนะน่าจะสบายนะ
มีหลายอย่าง
อันนี้ก็เป็นเครื่องแกง
เอาให้ดูทีละอย่าง ดูเทออกมาทีละอันโอ้มีหลายนานาชนิด
อ๋อเขามีไอ้นั่นอะไรนะเห็ดหูหนูป่ะแม่
ใช่ใช่
เห็ดหูหนูแล้วก็เหมือนเป็นสาหร่ายอะค่ะคล้ายๆสาหร่ายคอมบุอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ แกะให้ดู
ก็เป็นสบายนางชิ้นคือใหญ่มากนะ
นี่คือเห็ดหูหนู
อ้าวเฮ้ยเห็ดหูหนูไหมทุกคน
แล้วก็มีสาหร่าย มีรากบัวด้วย
อ๋อ
มีรากบัว
เก๋นะจ๊ะเครื่องเขาเยอะอยู่นะ
นี่คือสไปนาง
คือนุ่นกับแม่ค่ะแบบไม่ทานเนื้อวัวแต่ว่าสบายนางคิดว่าน่าจะได้อยู่ มาอ่ะแม่ ทำเป็นอันนี้เครื่องหม่าล่าแล้วนี่คือเราก็น่าจะใส่รวมกันไปเลยเนี่ย เราอยากลองหม่าล่ามากทุกคนเพราะว่า ดูน่ากินอะดูจากในรูปนะ นี่คืออะไรไม่รู้ว่า ก้อนๆเหรอ เครื่องเขาแน่นอยู่เด้อ
โอ้โหวันนี้ดู นูนขึ้นมาเลย
นี่ดูแน่นเลยเนาะดูแบบ
แน่นแน่นถ้วยเลย
นี่เทลงไปเลยนะ คืออะไรไม่รู้อะ โอเค อ่ะ
ไม่ตวงแล้วนะนี่เทเลยนะเพราะเยอะมาก
เฮ้ยเดี๋ยวกันแม่ เดี๋ยวมันจะยกไม่ขึ้น
อ๋อโอเคไป
ใส่อันนี้ก่อนสิคะ หม่าล่าดูแบบเครื่องแน่นมากทุกคน อันนี้คือคิดว่าน่าจะเกือบจะได้ละ แล้วก็ใส่ลงไปจ้าพอจ้ะ ใส่ลงไปหน่อย ติดได้ โอเค
รีบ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 
เดี๋ยวเรามารอเขาเสร็จนะแล้วมาชิมกันค่ะ มาค่ะทุกคนถึงเวลาสำคัญก็คือการชิมนั่นเองนี่คือสามรสชาติชิมอันไหนก่อนนี้แม่
อ๋ออยู่ตรงหน้าเลยอุด้ง
อุด้งหมูสับ
ดูเส้นนะดูเส้นนะ มาชิมเส้นก่อนนะ
ลองด้วยลองด้วย ว้าวเส้นเขาดูแบบเด้งมากเลยอะทุกคน เป็นไง
นุ่มเหนียว
อ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อย
อือฮะ แล้วนี้คืออะไรแม่ ที่เป็นชิ้นๆเนื้อหมูเหรอ
น่า จะหมูก้อน
ชิมน้ำซุปหน่อย เขาแบบ เข้มข้นมากอะทุกคนอันเนี้ย เราน่าจะใส่น้ำน้อยไปนิดนึงมันเลยออกเค็ม
ใช่
แต่ว่าเข้มข้นนะคะเข้มข้นมากแล้วก็เส้นเหนียวนุ่มดี
ต่อไปนะ
ไม่จะเอาเผ็ดก่อนเลยเหรอหรือว่าแม่จะเลี้ยวมันนี่ก่อน
เออ
แล้วเอาแบบเบาๆก่อนนะ
ไม่เป็นไรอันนี้แหละเพราะว่าพอเผ็ดเสร็จก็ไปตบด้วย
อันนี้เลยเหรอ <laughs>
ไปตบท้ายด้วยไม่เผ็ด
มา เราคลุกเขาก่อนไหม
โอ้โหน้ำมันมาก
อุ้ย
นี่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 
เส้นดูแบบ
นี่นี่คือเส้นเส้นเส้น
หนึบมากอ่ะทุกคน
อุ้ยลื่นปืดลื่นปืด
ได้ไหมได้ไหม <laughs> เอามาลองด้วย
ว้ายนี่ไงเส้น เส้นจะไม่ได้เหมือน เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะมันจะแบบ
อืม
ลื่นๆนุ่ม เหนียวเหนียว
อันนี้ดีมันเจอบางเจ้าอะค่ะมันจะแบบเหนียวเลยอะทุกคน คือเหนียวแล้วหนึบเกินไปอะแต่อันนี้ก็คือยังเคี้ยวขาด โอเคเลยอะ
นี่เห็ดหูหนูหรือเปล่า
เห็ดหูหนูเห็ดหูหนู
น่าจะใช่ อืม
นี่ดูมีเครื่องเยอะเนาะ
อืมเครื่องอันนี้เยอะมาก มีหลายอย่าง
มันก็รสชาติอะค่ะกลิ่นเครื่องเทศเขาอะ ดีเลยอะแบบหอมขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้ เนี่ย รากบัว
โหยชอบอะ อร่อยอร่อยดีดีดีขอชิมอีกชิมน้ำก่อน
โหจะแซ่บมาก
ไม่ได้ชามากนะคะแต่ว่าหอมเครื่องเทศมากรสชาติ ถ้าคนไม่ทานเผ็ดอะค่ะอาจจะรู้สึกว่าเผ็ดเนาะ
อืมใช่
แต่อันนี้คือทานได้ก็รู้สึกว่ายังโอเคยังอยู่ในระดับที่แบบทานได้อยู่ มา ตัวสุดท้าย ขอคนก่อนเมื่อกี้นุ่นโรยหอมเจียวเข้าไป
อืม ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บยวน
ดูเส้น
แต่เส้นเขาก็เหมือนแบบว่าที่มาจากทางแบบที่เขาผลิตเลยเนาะน้อง
ทางอีสาน แต่ว่าคือเส้นก๋วยจั๊บแบบปกติถ้าเราทำเองโหมันต้องลวกนี่เนาะมันจะเป็นแป้งเป็นอะไร ตอนนี้โอเคนะ
ใช่ น้ำแบบ
ดูนะ
ออกข้นนิดนึงแต่แบบไม่ได้ดูเป็นแป้งมากเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
มา
อืม
เส้นก็โอเคเนาะ
นัวนัว
แต่อันนี้คือน่าจะเหมือนถ้วยแรกคือเราใส่น้ำน้อยไปหน่อย
ตอนนี้มันเริ่มดูดน้ำแล้ว
ใช่ใช่แล้วนี่คือพอมันเป็นแป้งเนาะ
อ๋อ เมื่อกี้นี้คือก้อนๆสี่เหลี่ยมนี่คือ
หมูยอไหม
หมูยอเพราะว่า
ตอนแรกเรานึกว่าอะไรนะเต้าหู้ เหมือนเต้าหู้เลยอ่ะ อืม
ปกติสูตรของ ก๋วยจั๊บมันต้องเป็นหมูยอเนาะมันต้องเขาต้องใส่ด้วยกัน
อ๋อ นี่ก็ใช้ได้นะจริงๆ
อืมผ่านหมดเลยสามรส
ว่ามันสะดวกนะสำหรับใครที่จะแบบชอบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีแค่น้ำเวลาเราเดินทางเรามีน้ำอยู่แล้วเนาะก็มีน้ำขวดนึงแล้วก็
พกอันนี้ไป
ไม่ต้องใช้แบบน้ำร้อนนะแม่เนาะ
พกอันนี้ไปสักสองอันแล้วแต่รสชาติอยากได้อันไหนไปโอ้สบายเลยอยู่สามมื้อ
ก็ได้ เนาะ อันนี้แม่โหวตแม่ชอบอันไหนมากที่สุด
อืม ไม่นะอันเนี้ย
แม่ชอบอุด้งหมูนะคะน้ำมันแบบหอมเนาะ ส่วนนุ่นก็จะมาสายเผ็ดหน่อยนุ่นก็จะชอบหม่าล่าแต่ที่จริงคืออร่อยทุกรสชาติค่ะอยู่ที่อยากให้เพื่อนๆไปลองมากกว่าว่าชอบรสชาติไหนแล้วเดี๋ยวใครลองแล้วมาคุยกันนะแบบมาแชร์กันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงชอบไม่ชอบหรือแบบชอบรสชาติไหนมากกว่ากัน อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าที่เอามาลองเนี่ยค่ะไม่มีสปอนเซอร์นะก็คืออยากลองชิมเองเพราะเราเห็นแบบว่ามีเพื่อนๆหรือมีหลายๆคนนะคะส่งมาหานุ่นว่าแบบว่าเฮ้ยนุ่นลองอันนี้หน่อยสิอยากลองกินรสชาติเป็นยังไงหรออะไรอย่างเงี้ย นุ่นก็เลยวันนี้มาลองให้แล้วนะคะแล้วก็วิธีการที่นุ่นสั่งซื้อมานุ่นสั่งซื้อมาจากใน Shopee นะเพื่อนๆลองไปหาร้านค้าดูหรือถ้าใครสะดวกว่างอะค่ะก็เข้าไปดูตอนคุณพิมรี่พายเขาไลฟ์สดน่าจะได้ราคาดีเหมือนกัน โอเค วันนี้อะก่อนจะไปนะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กด
กิ๊งกิ๊งกิ๊งกระดิ่งเลย
กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเผื่อคลิปมาจะได้มาดูกันนะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่วันนี้เข้ารับชมกันขอบคุณแม่อ้อยด้วยนะคะที่วันนี้เป็นแขกรับเชิญบ๊ายบาย